สวัสดี EP 6 ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ ช่องข้าราชการตัวน้อยสไตล์สาวบ้านนาเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ สิมาให้เบิ่งในวันที่ 9 10 11 12 13 เนาะค่ะ ห้ามื้อเลยเนาะค่ะ งานก็ไปได้หลายเลยเนาะค่ะ อย่างที่เห็นล่ะค่ะ ตามภาพเนาะค่ะ ก็ช่วงวันที่ 9 ที่ 10 เนาะค่ะ ก็จะขึ้นโครงห้องเนาะค่ะ เพื่อที่จะแอ้มเนาะค่ะ แอ้มฝาเฌอร่า <laughs> ข้างหลังเนาะค่ะ เป็นห้องน้ำเนาะค่ะ กะก่อปูนก่ออิฐเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็สิเป็นวันที่ 12 13 แล้วล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ แอ้มแล้วเนาะค่ะ แอ้มฝาเฌอร่าไปแล้วเนาะค่ะ ข้างๆ ก็เป็นระเบียงนะคะ ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยัง ขึ้นโครงไว้คือเก่าเนาะค่ะ หลังคาตรงเป็นบ้าน ตรงเป็นห้องนะคะ ก็มุงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ตีฝ้าเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ข้างในก็บ่ได้เข้าไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็เห็นแต่รอบนอกเนาะค่ะ ค่ะ ก็คืบหน้าไปได้หลายแล้วเนาะค่ะ ข้างหลังเนาะค่ะ ก็มุงเป็น ที่เป็นห้องน้ำเนาะค่ะ แล้วก็มุง แล้วก็ก่ออิฐเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ และตัวบ้านเนาะค่ะ ที่เห็นได้ชัดอีกอย่างหนึ่งก็คือมีวงกบประตูและหน้าต่างเนาะค่ะ ช่างจะทำเองก็บ่ได้ซื้อมาเนาะค่ะ ก็จะเอาเหล็กเชื่อมทำเองเป็นวงกบประตูและหน้าต่างเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ